สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการเกษตร NYG 2015 นะครับพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดสุโขทัยนะครับตอนนี้ผมอยู่กับเกษตรกรที่นำผลิตภัณฑ์นาย่าแอตโต้นะครับมาใช้กับนาข้าวเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเกษตรกรตัวจริงกันครับตามมาครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนางมณีวรรณแก้วไผ่ซอ
ที่นี่บ้านอะไรครับ
บ้านวังวน
ตำบล
ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
สุโขทัย ได้นำนาย่าแอตโต้มาใช้กับนาข้าวที่เห็นนี่นะครับ
จ้ะ
กี่ไร่ครับเนี่ย
10 ไร่จ้ะ
10 ไร่
จ้ะ
ใครแนะนำไม่รู้จัก
คุณแสงเดือนช่วยหลำ
คนนี้ใช่ไหม
จ้ะ
แนะนำตัวเลยครับชื่ออะไรครับ
จ้าสวัสดีค่ะดิฉันแสงเดือนช่วยหลำนะจ๊ะ
เอานาย่าแอตโต้ มาแนะนำให้พี่เขาใช้
มาแนะนำให้พี่เขาใช้
แล้วอีกท่านนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมจารุกิจบุญมีครับ ทีมงานคุณพัฒน์ครับ
เป็นผู้แนะนำอีกทีหนึ่ง
มาแนะนำคุณเดือนครับผม
ครับผมขออนุญาตถามนิดนึง เขาแนะนำขวดไหนให้ใช้เนี่ย
ตอนแรก
มี2 ขวดเล็กกับใหญ่แนะนำอันไหนื้
ซ อขวดเล็กไปใช้ก่อน
อ๋อเอาเล็กไปใช้ก่อน
จ้ะ
แล้วได้ผลไหม
เดี๋ยวไปแช่เมล็ดก่อนนะจ๊ะ
อ๋อ แล้วมาซื้อขวดใหญ่
จ้ะ
อ๋อแสดงว่าขวดเล็กถ้าไม่ได้ผลก็ไม่ซื้อขวดใหญ่ เขาขายเท่าไหร่
2,000จ้ะ
2,000
จ้ะ
แล้วก็ เริ่มใช้กนา10 ไร่เนี่ย ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ
2 ครั้งจ้ะ
2 ครั้ง
จ้ะ
ก่อนจะใช้เนี่ย มีปัญหาไหมแปลงนี้มีปัญหาอะไรไหม
ตอนแรกจะใช้ปุ๋ยมากอะพอใช้
อ๋อ
ยาตัวนี้แล้วจะลดปุ๋ย
ลดปุ๋ย
จ้ะ
ฉีดกี่ครั้งละแปลงนี้
2 ครั้ง
2 ครั้ง
จ้ะ
ปกติฤดูที่แล้ว ใช้ปุ๋ยกี่ลูกทั้งฤดูเลย แปลงนี้
16
16 ลูก
จ้ะ
ปุ๋ยเคมีนะ
จ้ะ
ลูกเท่าไหร่ครับ ประมาณ
500 กว่าจ้ะ
500 กว่าตอนนี้มันถูกเนาะ แล้วใช้แอตโต้ไป2 ครั้งแช่ด้วย
จ้ะ
เหลือเท่าไหร่ครับปุ๋ย
เหลือปุ๋ยแค่8 ลูกอะจ้ะ
ลดไปครึ่งนึง
จ้ะ
แล้วสภาพอย่างเงี้ยถือว่าโอเคไหม
ก็
ดีไหม
ดีจ้ะ
ดีกว่าเที่ยวที่แล้วไหม
จ้ะ
เที่ยวที่แล้วดีอย่างนี้ไหม
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เหรอแต่เที่ยวนี้เป็นนาแล้งใช่ไหม
<laughs> จ้ะ
โอ้ปกตินาแล้งทำยากด้วยเนาะ
จ้ะ
ยาฆ่าแมลงได้ใช้ไหม
ไม่ได้ใช้อ่ะจ้ะ
แล้วเมื่อก่อนใช้ไหมล่ะ
ใช่
ใช้ฤดูละกี่ครั้ง
กล้าไม่ได้อ่ะมันเยอะด้วยอ่ะถ้าซื้อมาทีเป็นหมื่นอ่ะ
ก็ไม่ได้ ก็คือแสดงว่าทำนามา ถ้าไม่เจอแอตโต้ก็คือใช้ยาฆ่าแมลงตลอด คนฉีดก็อันตรายคนกินอย่างผมก็อันตราย แต่วันนี้ถ้าใช้แอตโต้แล้วเนี่ยมันปลอดสารพิษอย่างเงี้ยเราเห็นสภาพอย่างนี้ลดปุ๋ยอย่างเงี้ยถือว่าประทับใจไหม
ประทับใจจ้ะ
แล้วถามหน่อยเวลาฉีดเนี่ยเอาทั้งหมดเนี่ยที่ไปฉีดกี่ไร่ทั้งหมดเลยที่ทำ
ไม่ถึง70ไร่เดียวจ้ะ
ประมาณ 70ซื้อขวด
จ้ะ
2,000 ไป
จ้ะ
ฉีดไปทั้งหมดเนี่ยฉีดกี่ครั้ง70ไร่
ก็2 ครั้งเหมือนกันนะจ๊ะ
แล้วหมดขวดยัง
หมดแล้วจ้ะ
แสดงว่าขวด 2,000 70 ไร่ฉีดไป2 ครั้งแล้วได้สภาพอย่างนี้
จ้ะ
เอางั้นก็ลดปุ๋ยหมด ทั้ง70ไร่ลดปุ๋ยไปเท่าไหร่
ทุกปีจะใช้100 กว่าลูกอ่ะอันนี้ใช้แค่70 ลูกอ่ะ
ลดไป30 3 5 15ลดไป 15,000 ยา 2,000 ผมขาย 5,000 ได้ไหมเงี้ย ฮะลดไปตั้ง 15,000 แล้วก็ลดยาฆ่าแมลง
จ้ะ
อยากให้ฝากความประทับใจให้กับคนสุโขทัย ว่านาย่าแอตโต้เนี่ย เอามันดียังไงบ้างเอาความประทับใจจากคนเป็นชาวนาเลยสัก2 ข้อ 3 ข้ออะเอาภาษาสุโขทัยเลยเอาภาษาสุโขทัยเลยอะ
ลดปุ๋ยลดยาอะไรเงี้ย
ลดปุ๋ยลดยา แล้วก็ คิดว่าได้กี่ถังเนี่ย
ที่ทำไป10 ไร่มันได้แค่800 700อะไรเงี้ยคาดว่าจะน่าจะได้ไร่ละ80 90น่าจะได้อยู่
น่าจะได้ถ้าได้เท่าเดิมก็คุ้มแล้ว ถูกไหมเพราะลดปุ๋ยไปแล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวถามผู้นำหน่อยอีกเคสละเป็นไงไหมครับแปลงนี้
ก็ดีอะจ้ะ
เป็นชาวนาไหมเนี่ย
เป็นชาวนาจ้ะ
แล้วก็กะอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
คาดว่าไร่ละ100น่าจะได้จ้ะ
นะเดี๋ยวก็ต้องมาดูของจริงกันได้ไม่ได้แต่ดูสภาพมีแต่ลวง
จ้ะ มาดูวันที่เราเกี่ยวว่าจะได้
โอเค
จริงไหมจ้ะ
อีกท่านหนึ่ง
ครับ
แนะนำไปเยอะละในเขตสุโขทัยเป็นไงบ้างครับ
ก็ประทับใจทุกเคสครับ เพราะว่าลดต้นทุนให้เกษตรกรด้วย ผลผลิตที่ออกมาก็เป็นที่น่าพอใจครับ
แล้วก็ปลอดสารพิษด้วยเนาะ
ใช่ครับ
โอเค ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะครับของเกษตรกรเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งหนึ่งว่าเคสนี้จะได้ไร่ละกี่ถังแต่ที่ได้ไปแล้วคือเขาไม่ฉีดยาฆ่าแมลงเลยที่ได้ไปแล้วคือเขาลดปุ๋ยไป10,000 กว่าบาท แต่ซื้อยาเราไปแค่ 2,000 เพราะฉะนั้นสินค้าของเราเนี่ยนาย่าแอตโต้เนี่ย1ปลอดสารพิษ2ลดต้นทุนจริงๆเห็นส่วนผลผลิตจะเพิ่มไม่เพิ่มเดี๋ยวมาดูกันนะครับงั้นวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะสวัสดีครับ